ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ trick ของ Abyss ใหม่ในรอบนี้ซึ่งก็คือบ้านหลังใหม่ของผมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรอบที่แล้วแล้วเนี่ยรอบนี้น่าเล่นกว่าเยอะ เพราะว่ารอบที่แล้วจะมีเรื่องของ Elemental Check ที่เยอะมากๆ เราจำเป็นต้องมีน้ำแข็งต้องมีน้ำต้องมีไฟ การใส่ไม้เข้าไปช่วยได้เยอะโอ้มันหลายเรื่องมากๆครับมันเลยทำให้รอบที่แล้วเนี่ยสำหรับคนที่ตัวไม่ครบปวดหัวมากแล้วก็ถอดใจกันมาเยอะมากก็เลยเลิกเล่น Abyss กันไปเลย ส่วนรอบนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะมากๆแล้วครับเพราะว่ามันเป็น pack check pack check คือจะเป็นการรวม monster ให้ได้นั่นเองครับแล้วก็พยายามทำ damage ใส่ monster หลายๆตัวพร้อมกันแล้วคุณก็จะสามารถผ่านได้แบบไม่ยากเหมือนรอบที่แล้วครับเหมือนอย่างที่คุณเห็นใน gameplay ตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ยคือผมเล่นเป็นทีมที่มันเป็นทีม damage จัดๆนะครับมันผ่านสบายเวลาเหลือเยอะมากครับถ้าเทียบกับรอบก่อนๆเนี่ยเวลาไม่ได้เหลือเยอะขนาดนี้นะครับมันเป็นเพราะว่ามันสามารถ pack check ได้ง่ายซึ่งถ้าเกิดว่าใครเปิดคาซึฮะที่เพิ่งจะเป็นตู้ rebanner กลับมาครั้งที่แล้วเนี่ยเล่นสบายขึ้นเยอะมากๆครับแต่สำหรับคนที่เล่นซูโครสในการ pack monster เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงผมมีวิธีการแพ็คให้แล้วก็จะบอกว่าห้ามทำอะไรสำหรับในห้องไหนเพื่อที่แพ็คของคุณจะได้ไม่มีปัญหาสำหรับทีม Frozen ด้วยนะครับเพราะว่าทีมอย่างอายากะถ้า pack monster ไม่ได้มันนรกแตกมากๆครับสำหรับหัวข้อที่จะคุยกันเนี่ยก็จะมีตามที่คุณเห็นณตอนนี้เลยนะครับในส่วนของไฮไลท์ก็จะเป็นตอนที่ผมเล่น4ดาวห้องละ3ตัวแต่จะเป็นห้องบน4ตัวนะเพราะว่าขี้เกียจรีช่วงนี้เวลามีเล่นน้อยครับก็เลยไม่มีเวลาพอจะมาทำ personal challenge ก็เลยใช้ห้องบน4ตัวแล้วก็ห้องล่าง3ตัวก็เป็น3ตัวในปกที่คุณเห็นนั่นแหละครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดู buff Abyss กันก่อน buff นี้เนี่ยการทำงานก็คือเวลาคุณสลับตัวเข้ามาในสนามนะครับจะได้ buff โบนัสความเสียหายครับสำหรับ buff โบนัสความเสียหายที่ได้ก็คือการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีและการทุ่มโจมตีก็คือทุกการกระทำที่มาจาก normal attack talent เนี่ยจะได้โบนัสความเสียหาย 30% แล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 10%ครับมันเลยทำให้ยูล่าเล่นในรอบนี้ได้ดีขึ้นครับแต่ก็จะบอกตรงๆว่ายูล่าในรอบนี้ก็ยังมีปัญหาในบางห้องครับแล้วก็จะมีเรื่อง pack check อย่างที่บอกนั่นแหละแต่ว่าเล่นได้นะครับเพราะผมลองเล่นยูล่าแบบไม่ใส่ตัวแพ็คใน stream แล้วก็เล่นได้แต่รำคาญหน่อยครับส่วนน้องคลีจังหวะทำ damage ใส่มอนเนี่ยมันสบายๆอยู่แล้วครับที่ห้องล่างฉะนั้นคลีห้องล่างนี่เรื่นปรืดไม่มีปัญหาอะไรครับทีนี้เรามาคุยกันถึงตัว monster แล้วก็ปัญหาของแต่ละห้องก่อนละกันครับสำหรับห้องที่1เนี่ย monster ที่เราจะเจอจะเป็นไอหมา2ตัวนี้ซึ่งเป็นหมาเล็กนะครับปัญหาคือคุณจำเป็นที่จะต้องแพ็คมอนให้ได้ถึงแม้ว่า monster เนี่ยจะมีการพุ่งเข้ามาตีคุณตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยแล้วก็รวมตัวกันแล้วก็ตามเนี่ยแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดปัญหาได้เพราะว่า monster พวกเนี้ยตัวมันเบามากครับโดนอะไรนิดหน่อยมันลอยมันกระเด็นเละเทะอิเละเขะขะเลยครับและ phase ต่อไปที่คุณจะเจอก็จะเป็นหมาใหญ่2ตัว บวกกับเป็นตัว Abyss Lector ไฟครับซึ่งปัญหาของ Abyss Lector ไฟที่เราจะเจอคือถ้าเราไม่ใส่ตัวน้ำไปเนี่ยแอบเล่นยากครับแต่ถ้าใส่ไฟฟ้าไปก็พอจะช่วยได้โดยการที่คุณจะเป็นที่จะต้องโจมตีใส่ศัตรูให้ศัตรูมันอยู่ใกล้ๆกันกับตัว Abyss Lector ไฟครับเพื่อจะได้มีการทำ damage จากโซ2เด้งด้วยนั่นเองครับฉะนั้นไม่ต้องใส่น้ำก็ได้สามารถใส่เป็นไฟฟ้าก็ได้ครับแต่ว่ามันแอบจะยากนิดหนึ่งนั่นเองครับแต่ว่าเล่นได้ไม่ต้องห่วงครับแค่พยายามตีให้ศัตรูอยู่ใกล้ๆกับตัว Abyss Lector ไฟจะไม่มีปัญหาเองอย่าลืมว่าตีเปโตมันชิ่งได้แบบในคลิปที่คุณเห็นเลยนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยคุณจะเจอพี่หุ่นสามเหลี่ยมโดริโตสไอตัวเนี้ยผมอะนึกว่ามันคือตัวเดียวกันจนกระทั่งมีคนในแชทใน stream บอกว่าพี่งวดนี้ไปตัวขวาผมก็บอกเฮ้ยทำไมต้องเป็นตัวขวามันก็ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอใช่บอกพี่ผมไปตัวขวาแล้วมันวิ่งบ่อยกว่าผมก็วิ่งไปขวาสรุปเป็นอย่างที่แชทบอกจริงก็ต้องขอขอบคุณประเทศแชทด้วยจริงคนบอกก็จะชื่อ PP แล้วก็ประเทศแชทตามมาซ้ำผมกันอีกทีนึงว่าพี่มันคนละชื่อกันเฮ้ยต่อไปคุณจะเจอไอโลมากระดิ่งกระเด็นกระดอน2ตัวนี้ครับก็น่ารำคาญพอสมควรเลยครับก็พยายามทำ damage ให้โดน2ตัวพร้อมกันเลยครับคุณจะสามารถเล่นได้ง่ายแล้วก็พยายามหลบเพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันสามารถดูดพลังงานคุณได้ครับและ phase ต่อไปคือ phase แห่งความอิบอายก็คือ phase เมโมมูมูเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันตีเป็นน้ำถ้าคุณใส่เบนเน็ตไปหลายๆตัวที่เป็นตัวละคร4ดาวโดน one shot ได้เลยครับถ้ายืนในตีเบนเน็ตเพราะว่ามันตีเป็นน้ำแล้วก็ติดระเหยแล้วคุณก็ตายซึ่งตรงนี้เนี่ยการใส่ชิงชิวไปการใส่เปโตไปพวกนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็น damage reduction มันสามารถกัน damage ประเภทที่เป็นระเหยได้นั่นเองครับแต่ตัวลาวาเชลไฟฟ้าเริ่มเทิมเนี่ยคุณกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตีเป็นไฟฟ้าตัวเราติดไฟมันเป็น overload กรณีแบบนี้จะมีแค่ดีเฮียที่สามารถลด damage ส่วนนี้ได้แค่ตัวเดียวในเกมณปัจจุบันนะครับฉะนั้นห้องล่างก็ใส่ดีเฮียได้เช่นเดียวกันครับก็แล้วแต่จะเล่นเอาที่คุณสบายใจส่วนห้อง2มอนที่คุณจะเจอก็คือมอนที่ยืนกระจายกันอยู่คนละมุมห้องครับแต่มีวิธีแพ็คอยู่เพราะว่าตัวไฟเนี่ยตัวหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยากจะตบกระบาลมากทำไมไม่อยู่ใกล้ๆกันแล้วท่ามันแต่ละท่าคือกระโดดถอยหลังทั้งนั้นคือ ใส่ตัวรวบ เชื่อผมไม่งั้นปวดหัวใครมีเวนตี้บอกเลยโคตรเจิดฉายแล้วก็เซตต่อไปที่คุณจะเจอเนี่ยก็จะเป็นเซตที่เป็นเซตอัศวินที่ต่อต้านโล่ครับแต่ถามว่าเล่นโล่ได้ไหมถ้าเป็นกรณีทีม Frozen มันเล่นได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ทีม Frozen มันจะเล่นยากซึ่งกรณีนี้จะเล่นยากถ้าเกิดว่าตัวละครรวบของคุณเป็นซูโครสครับแต่ถ้าเกิดตัวละครรวบของคุณเป็นคาซึฮะหรือเป็นเวนตี้จะเล่นง่ายมากนะและต่อไปก็คือพี่ที่เราคุ้นเคยพี่ Algorithm of Semi Intransmatic Overseer Network ไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโคตรน่ารำคาญสำหรับผมเลยเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ถ้าคุณไม่ใส่ไฟฟ้าไปมันจะมีการเสียเวลาในบางช่วงถ้าคุณใส่ไฟฟ้าบวกไม้คุณจะประหยัดเวลาได้เยอะแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าห้องบนถ้าคุณแพ็คเช็คได้แล้วเนี่ยห้องล่างคุณจะมีเวลาเหลือเล่นเยอะมากๆครับซึ่งที่ผมเล่นไปผมเอายูล่าเล่นก็ผ่านนะครับโดยที่เวลาก็ไม่ได้เหลือเยอะมากแล้วก็ยูล่าผมเนี่ยของโคตรไม่สุดแล้วก็ใส่นาฬิกาเป็นพลังงานด้วยนะครับฉะนั้นยูล่าเล่นห้องล่างได้ครับไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวระเบิดของยูล่ามันแรงแล้วก็จะมี trick พิเศษคือถ้าคุณระเบิดยูล่าไปโดนกับเสา ไปโดนกับเสาของไอตัวบอสตัวนี้ด้วยพร้อมกันทันทีเนี่ยเสามันจะระเบิดพร้อมกับที่ตัวบอสมันจะยืนไปพักหนึ่งแต่แนะนำให้ทำเหตุการณ์แบบนี้ในรอบสุดท้ายของตัวบอสครับไม่งั้นใน phase ต่อไปเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ตรงตามระบบของมันนั่นเองครับ phase สุดท้ายก็คือ phase ที่เรามั่นใจว่า ulti ครั้งต่อไปที่เราใช้ไปแล้วมันตายนั่นเองนะครับและต่อไปคือห้องที่3ครับห้องที่3เนี่ยคุณจะเจอกับน้องมิลเลอร์ไมเดนและก็น้องไฟซึ่งต่อตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาหลักก็คือคุณจะเจอตัวน้องผู้หญิงที่คุณเจอไปแล้วนั่นแหละครับแต่งวดนี้น้องเขาจะมากับพี่ผู้ชายของเขาแต่ประเด็นคือตัวน้องผู้หญิงจะมีออร่าน้ำที่ทำให้เราติดสถานะที่ทำให้เวลาเราจ่าย skill หรือถ้าไม่ตายในช่วงที่เราติดอยู่เนี่ยเราจะมีการเบิ้ล cooldown ครับหมายความว่า cooldown ของ skill และถ้าไม่ตายคุณจะเบิ้ลเป็น2เท่าฉะนั้นก่อนจะมาเล่นห้องนี้คุณควรจะเก็บพลังงานถ้าไม่ตายไว้เพื่อจัดการน้องให้ตายก่อนที่น้องจะมีการจ่ายออร่าขึ้นมาหรือหลังจากนั้นก็ได้แต่ว่าหลังจากนั้นต้องไม่จ่าย skill แล้วถ้าไม่ตายแล้วเพื่อที่ใน phase ต่อไปคุณจะเจอมิลเลอร์ไมเดนกับเจ๊ไฟแล้วคุณจะไม่มีปัญหาอะไรครับส่วน phase ต่อไปเจ๊มิลเลอร์ไมเดนกับเจ๊ไฟเนี่ยไม่มีอะไรน่ากังวลยกเว้นเรื่อง damage ที่มันหนักหน่วงซึ่งจิงชิวตัวเดียวจบซึ่งจิงชิวมันน่าใส่ตั้งแต่ห้องหนึ่งแล้วฉะนั้นก็ยัดจิงชิวมาเลยครับผมลองแบบไม่มีจิงชิวแล้วยืนแทงโง่ๆก็ได้ตายโง่ๆจริงๆครับต่อไปก็คือครึ่งล่างซึ่งคุณจะเจอกับ monster ที่คุณจะไปที่ต้องเลี้ยงเลือดให้มันตายใกล้ๆกันก็คือพี่โลมาคลั่งเวอร์ชั่นน้ำแข็งและไฟฟ้าครับถ้าคุณใส่เบนเน็ตไปสิ่งที่คุณจะเจอคือความดื้อคุณจะโดนทั้ง overload และคุณก็จะโดนทั้ง melt ถ้าตัวคุณติดไฟเอาเป็นว่ามันตีอะไรใส่คุณคุณก็เจ็บแต่มันเล่นได้ครับก็จากที่ผมลองจงลี่เลือด 49,000 ก็ไม่ค่อยแตกแล้วครับยืนใน ulti เบนเน็ตแล้วคลียืนตีแบบที่คุณเห็นนะครับฉะนั้นเล่นได้ครับแค่พยายามเฉลี่ยเลือดเนาะส่วนเรื่อง trick เนี่ยจะให้แบบง่ายๆก็คือพยายามตีที่ตัวไฟฟ้าละกันและพอตัวน้ำแข็งมาก็ย้ายไปตีตัวน้ำแข็งครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นนะหลายๆคนอาจจะมี trick แบบอื่นก็พิมพ์คอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆไว้ได้นะครับตีตัวไฟฟ้าเนี่ยตัวน้ำแข็งมันจะพุ่งมาหาเราเองซะบ่อยกว่าตีตัวน้ำแข็งตัวไฟฟ้าแม่งไม่ค่อยพุ่งส่วนต่อไปก็คือจุดที่เอาไว้สำหรับ pack monster แล้วก็วิธี pack monster แต่ละห้องครับเราเริ่มที่ห้องหนึ่งก่อนครับสำหรับห้องหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอไอตัวแก๊งหมานี่นะครับพยายามอย่าใส่ตัวที่ทำ damage ประเภทระเบิดเข้าไปครับยกตัวอย่างเช่นคีชาร์จโจมตี damage overload ไอพวกเนี้ยน่ารำคาญมากครับมันจะทำให้พวกหมาที่มันมาแพ็ครวมกันแล้วเนี่ยกระเด็นเละเทะอิเล็กเคขะได้เลยครับถ้าคุณไม่มีตัวรวบแล้วก็ตรึงไว้ให้ซึ่งตัวที่รวบและตรึงไว้ให้เนี่ยก็จะมีเวนตี้คาซึฮะมันตรึงไว้แค่สั้นๆครับไม่อยากจะนับเท่าไหร่ซูโคสมันผลักมันออกไปด้วยไม่ใช่แค่ตรึงอย่างเดียวฉะนั้นไม่เหมาะที่จะใช้ส่วนฟารุซังที่มี C6 เป็นตัวที่ใช้ได้ดีมากครับเพราะว่า ulti ของน้องมันจะรวบมอนเข้ามาได้ด้วยเมื่อคุณทำการโจมตีไปด้วยนั่นเองนะถ้าตัวรวบก็จะประมาณนี้ทีนี้ปัญหาของคนที่เล่นในห้องนี้ก็คือทีม Frozen ที่ไม่มีคาซึฮะหรือเวนตี้ครับวิธีการง่ายมากๆครับมาถึงเนี่ยคุณยืน รอให้ monster มันมาตีคุณแบบที่คุณเห็นเลย แล้วคุณก็ set up โดยการที่คุณทำให้ monster ติดน้ำแข็ง เสร็จแล้วคุณก็กดเอานา ulti skill โมนากดถ้าไม่ตายแล้วก็กดถ้าไม่ตายอายากาศแล้วก็ซูโคมากด skill หนึ่งครั้งเพื่อดึงมันเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะโดนเกือบทุกตัวแล้วแหละครับมันก็จะมีบางครั้งที่โดนทุกตัวอะไรแบบนี้เนาะแค่นี้ก็ถือว่าแพ็คง่ายสบาย easy ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับอย่ารีบกด skill ถ้าเกิดว่าคุณยังแพ็คไม่เซียนเพราะว่าตอนคุณกด skill มันยกมอนลอยขึ้น อาจจะแพ็คมีปัญหาได้ครับแต่ถ้าติด frozen กดไปเถอะไม่มีปัญหาส่วน phase ที่2เนี่ยก็จะเป็นแก๊งหมาใหญ่นะครับถ้าแก๊งหมาใหญ่วิธีการแพ็คก็คือมันจะมีการพุ่งโจมตีมาหาเราครับทั้ง2ตัวโดยมันจะถอยไปก่อน ซึ่งไอตอนจังหวะมันถอยเนี่ยคุณก็เตรียมจะซัดอะไรใหญ่ๆใส่มันไว้ก็แล้วกันครับแค่นั้นแหละฮะส่วนทีมที่เป็นทีม frozen ก็ดูตอนมันถอยครับพอมันถอยแล้วมันกำลังจะพุ่งมาคุณก็เตรียมการแช่แข็งมันได้เลยนั่นเองครับเพราะว่าคนที่ไม่เล่นทีม frozen เนี่ยพวกตัวละครอย่างซูโครสเวลาจ่าย skill นะครับจะสามารถชะงักศัตรูตัวนี้ได้การโยน ulti จะสามารถชะงักศัตรูตัวนี้ได้ทำให้คุณสามารถ stagger มันรัวๆแล้วมันไม่ได้ active เพื่อโจมตีคุณได้เลย แล้วก็อย่าลืมถ้าคุณเล่นแล้วคุณมีปัญหากับการโดน corruption ตายเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่โคโคมิก็ได้ครับ การใส่ prototype แอมเบอร์ช่วยคุณได้เยอะมากๆครับ ส่วนในไฟไม่มีปัญหาแล้วคุณจะใส่ไฟฟ้าหรือใส่น้ำก็ใส่ไปเฮ้ยมันก็แตก แต่น้ำแข็งจะแตกช้าหน่อย ผมว่าอย่าใส่เลยเวลามันจะไม่ทันเอา ส่วนข้างล่างวิธีการแพ็คเนี่ย phase แรกคือวิ่งไปหาตัวขวาเดี๋ยวที่เหลือมันจะเดินมาหาคุณเองครับแล้วคุณก็ set up กระทืบให้เรียบร้อยครับพอเข้ามาที่ phase ที่2เนี่ยก็จะเป็น phase ที่คุณจะไปเจอกับพี่โลมาคลั่ง2ตัว ซึ่งใน2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่โดน stagger ได้ง่ายเหมือนกันเช่นกดชาร์จตีเฮโซ stagger ได้กดต่อยเฮโซก็คือ skill นะครับกด stagger ได้กด ulti กด stagger ได้พยายาม stagger มารัวๆครับตัวมันซ้อนกันแล้วคุณก็สแปมชาร์จตีชาร์จตีชาร์จตีเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตีคุณเองแล้วก็โดน damage ไปพร้อมกันคู่ทั้ง2ตัวเลยครับฉะนั้นตรงนี้ใช้ง่ายมากๆครับส่วน phase เมโมมูมูเนี่ยให้คุณวิ่งไปที่ริมของฝั่งที่เมโมมูมูอยู่หนึ่งฝั่งที่คุณชอบ แบบริมคือริมจริงๆ ติดขอบแบบหลังชนฝาเลยครับและเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมันจะวิ่งมาเองแล้วคุณก็ไปจัดการมันได้เลยครับพยายามทำ damage ใส่หลายๆตัวพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวจะไม่มีปัญหาเอง หลักๆโฟกัสที่เมโมมูมูแล้วเดี๋ยวตัวพี่ไฟฟ้าเขาชอบขวิดครับเดี๋ยวเขาขวิดมาหาคุณเอง แต่เมโมมูมูมันเรื่องมากไม่ค่อยยอมเดินมาฉะนั้นไปตีไฟฟ้าเลยจะไม่ work มาตีตัวเมโมมูมูดีกว่า แล้วก็รอไฟฟ้ามาแล้วก็กระทืบมันไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ส่วนห้อง2นะครับวิธีการแพ็คนะครับสำหรับ phase แรกผมให้สำหรับคนที่ไม่มีตัวรวบก่อนแล้วกันนะครับคุณจะต้องวิ่งไปหาตัวแรกวิ่งยังไงก็ได้วิ่งเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็รอให้มันกระโดดถอยหลังไปอย่าไป stagger มันเนี่ยมันไม่ถอยนะครับทีเนี้ยเราต้องทำแบบนี้กับอีกฝั่งนึงแต่ตอนไปอีกฝั่งนึงเนี่ยมันพร้อมจะกระโดดถอยหลังแล้วฉะนั้นให้เราวิ่งอ้อมไปหน่อยนึงอย่าเข้าใกล้ระยะของมันมากครับเพราะถ้าเข้าใกล้ระยะมันมากมันจะโดดถอยไปเลย แล้วมันจะควบคุมทิศทางไม่ได้ครับเราก็ต้องวิ่งอ้อมหน่อยนึงแล้วก็ค่อยหันหน้าเข้าหากันแล้วเดินเข้าไปใกล้ แล้วเดี๋ยวมันจะถอยไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็สัดได้เลยครับ แต่มันจะง่ายกว่านี้มากแค่คุณโยน ulti ซูโคสตอนคุณเปิดกุญแจก็คือจะดึงเข้ามาได้เลย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคุณใช้คาซึฮะใช้เวนตี้อะไรพวกนี้คุณทำให้ถอย1ตัวแล้วคุณก็รวบได้เลยถ้าเป็นคาซึฮะส่วนกรณีถ้าเป็นเวนตี้เนี่ยอันเนี้ยคุณกดตั้งแต่เปิดกุญแจได้เลยครับพี่แกรวบทั้ง map ทีนี้แล้วปัญหาของ phase ที่2คืออะไรปัญหาของ phase ที่2ก็คือมันจะมีศัตรูอยู่1ตัวที่เรียกได้ว่าไม่คิดจะกระดุกกระดิกตีนเดินเข้ามาหาเพื่อนเลย ซึ่งก็คือตัวที่เป็นธนูครับ ไอตัวธนูเนี่ยให้คุณโฟกัสมันเป็นหลักที่เหลือมันมีโอกาสจะเดินมาหาเราครับถ้ากรณีไม่มีตัวรวบแล้วก็จัดการกระทืบไปได้เลยครับส่วนกรณีมีตัวรวบก็รวบแล้วกระทืบไปแต่ครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่ระวังเวลาถ้าคุณใส่ตัวโล่ไปอย่าให้ศัตรูมาตีใส่ตัวโล่คุณคุณจะได้ไม่มีปัญหาครับถึงแม้คุณจะไม่ใส่ตัวโล่ไปแล้วโปรดระวังอีกหนึ่งอย่างคือตัวที่เป็นตัวใหญ่ที่เป็นตัวธาตุหินที่ถือขวานนะมันใหญ่สุดๆแล้วล่ะเวลามันตีเรา damage เป็นดินครับถ้าตัวเราติดสถานะธาตุอยู่จะตกผลึก crystallize มาอย่าเผลอไปเก็บแล้วก็มีมอนมาตีเราแล้วก็ไป active โล่มันนะส่วนข้างล่างไม่มีอะไรกระทืบไปเลยแล้วก็พยายามไม่ต้องงก skill ไม่ต้องงกถ้าไม่ตายจ่ายไปเลยครับเพราะว่าไอ้พวกเสาเวลามันแตกเนี่ยมันจะให้พลังงานคืนเยอะไม่ต้องกังวลวิธีการที่ดีคือในช่วงที่เสามันกำลังจะตั้งหรือว่าตั้งมาแล้วเนี่ยคุณควรจะ set up ให้เรียบร้อยแล้วก็มีตัว sub DPS ที่ทิ้ง damage ไว้ในสนามเยอะๆนะครับเพื่อช่วยกันเคลียร์เสาให้มันแตกจะได้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเวลาห้องบนทำมาดีมากๆแล้วเนี่ยรอบนี้ห้องล่างคุณไม่จำเป็นต้องใส่ไม้ไม่จำเป็นต้องใส่ไฟฟ้าเลยก็ได้ครับรอบนี้คือดื้อเพราะมันคือแพ็คเช็คที่ห้องบนไปแล้วยังไงล่ะส่วนห้อง3นะครับวิธีการแพ็คตอน phase แรกไม่มีครับผมกระทืบได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เป็นน้องผู้หญิงจะมีแนวโน้มพุ่งเข้าหาเราได้ง่ายกว่าตัวผู้ชายครับฉะนั้นก็เข้าหาตัวผู้ชายก่อนก็ได้แต่ถ้ากลัว damage ปิดไม่ทันก็พยายามไปเคลียร์ตัวผู้หญิงก่อนเพื่อกันเรื่องออร่าน้ำที่เราคุยกันไปหัวข้อที่แล้วนั่นเองครับส่วนตอนที่เป็น Mirror Maiden นะครับก็คือ phase 2พยายามตี Mirror Maiden โดยให้หลังของน้องเป็นตัวไฟน้องจะได้ถอยไปหาตัวไฟเพราะใน phase แรกสุดเนี่ยน้องมักจะนิยมใช้ท่าถอยนั่นเองครับหรือคุณจะเล่นแบบที่ผมเล่นอย่างนี้ก็ได้คือรีบซัดน้องก่อนที่น้องจะทำให้เราติด mark แล้วก็ตัวแข็งได้มาถึงน้องจะไม่ลอยนะครับแล้วก็เล่นแบบผมก็ได้ผมว่าพี่แต้มตีแล้วก็ทำ air combo เหมือนที่คุณเห็นในคลิปนะครับเท่ใช่ไหม คุณทำ air combo แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆมันไม่น่าทำนะอันนี้ผมทำเอาเท่ใน stream เฉยๆนะซึ่งถึงเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผ่านไปพักนึงตัว mage ไฟเขาจะเรียกแมงป่องมาเองแล้วเดี๋ยวถึงเวลาน้องก็ teleport มาหาเราเองครับต่อให้คุณแพ็คแบบนี้ไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวถึงเวลาเขา teleport มาหาเราเองแค่อดใจรอแล้วค่อยจ่าย damage ก้อนใหญ่ในตอนนั้นเพื่อให้มันตายพร้อมกันไปเลย3ตัวนั่นเองครับเพราะว่าไอ้แมงป่องมันก็พุ่งมาหาเราเจ๊ไฟก็ teleport มาหาเราฉะนั้นห้องบนง่ายมากเพราะว่ามอนมันแพ็คให้เราเรียบร้อยด้วยตัวมันเองครับ ส่วนเครื่องล่างวิธีแพ็คก็บอกไปแล้วที่หัวข้อที่แล้วเนาะย้อนไปดูที่ตอนท้ายได้เลยนะครับแต่ถามว่า trick พิเศษหลักๆสำคัญที่อยากจะบอกคืออะไรก็คือเวลาไอ้2ตัวนี้มันใช้ท่าไม่ตายที่มันจะพ่นไฟที่มันจะพ่นน้ำแข็งกับไฟฟ้านะครับอย่าเดินเข้าไปตรงกลางเพราะตรงกลางมันจะมี damage ของมันด้วยอยู่เหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยวจะแตกไม่รู้เรื่องเอาแค่นั้นแหละครับแล้วก็ระวังจะไปโดนมันตีมันดูดพลังงานทีนี้ทีมแนะนำคืออะไร ถ้าคุณมีเวนตี้ถ้าคุณมีคาซึฮะเอาไปไว้ครึ่งบนเลยครับสบายมากๆถ้าคุณมีซูโครสครึ่งบนก็ใช้ดีครับแค่อยากจะบอกว่าให้ระวังนิดนึงว่าอย่ากด ulti เพราะว่า ulti ซูโครสเนี่ยจะมีการดูดมอนเข้าและผลักมอนออกซึ่งใช้ได้ยากมากที่ 12-1 และ 12-2 นะครับฉะนั้นถ้าใส่ซูโครสที่ห้องบนโปรดระวังในเรื่องนี้ด้วยแค่เฉพาะห้อง 1 และห้อง 2 นั่นเองครับแต่ถ้าใช้เป็นจะดีมากๆแล้วก็การใส่ตัวน้ำอย่างชิงชิวการใส่ตัวไฟฟ้าที่ทำ damage ได้ทีๆอย่างเปโตเนี่ยก็โอเคครับเพราะว่าเปโตมันเคาน์เตอร์ได้ด้วยตอนเคาน์เตอร์เนี่ยก็สามารถเคลียร์เกจเลกเตอร์ไฟได้เร็วเช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณใส่เปโตไปเนี่ยคุณจะมีปัญหาห้อง2นะครับเพราะว่าตัว ulti เปโตทำให้เราได้โล่ซึ่งโล่จะไป trigger buff ของตัว monster พวกนี้ได้ครับแต่ถ้าคุณเล่นดีๆคุณ chain stun มอนตลอดได้เพราะว่าซูโคสมันสามารถจ่าย skill 2ครั้งแล้วทำให้มอนพวกนี้มันล้มได้เนี่ยก็สามารถจะฆ่ามันได้เร็วจนที่มันอาจจะยังไม่ทันได้ trigger buff ของตัวเองด้วยซ้ำครับฉะนั้นการใส่เปโตมีดีและมีเสียครับสำหรับห้อง2และห้อง3เปโตยังไงก็ดีไม่ต้องห่วงครับเพราะอย่างที่บอกมอนมันแพ็คตัวมันเองเรียบร้อยเปโตเนี่ย tier god แค่มันซึมๆแค่ห้อง2ฉะนั้นห้อง1ห้อง3ใครรู้สึกว่าขาด damage ลองพิจารณาเปโตได้นะครับห้อง2ค่อยมาเลยอีกแล้วเหรอพี่ส่วนถามว่าแล้วห้องบนเนี่ยจะไปใส่ทีมอย่างอื่นได้ไหมโอ้ยชาย nation เล่นสบายไรเดน nation ลำบากหน่อยเพราะว่ามอน overload แล้วกระเด็นเละเทะฉะนั้นห้องบนเนี่ย nation ก็เล่นได้สบายมากครับพวกทีม Hyper Bloom ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนทีมเบอร์เจียนก็สบายๆไม่มีปัญหาอะไรเพราะทีมพวกนี้ใส่ตัวน้ำอยู่แล้วใครที่มีน้องนีลูก็สามารถเล่นทีมนีลูได้เลย Easy Game Easy Life เหมือนเปิด Easy Mode ที่ห้องบนทันทีครับฉะนั้น Easy ครับห้องบนทีมเล่นได้หลากหลายมากๆแค่ key หลักอยากให้ใส่ตัวรวบจะได้เล่นง่ายๆแค่นั้นเองครับส่วนห้องล่างหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเราจำเป็นต้องใส่ไฟฟ้ากับไม้ไหมเพราะว่าเราเจอทั้งเวอร์ชันที่เป็นตัวเล็กแล้วก็เป็นตัวใหญ่คำตอบคือถ้า damage คุณถึงระดับหนึ่งไม่จำเป็นครับถ้า damage คุณยังไม่ถึงอาจจะต้องใส่ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาได้ฉะนั้นคำแนะนำก็คือถ้าคุณเป็น ID ที่อยู่ในช่วงที่ damage ยังไม่ค่อยแรงเพิ่งเริ่มฟาร์ม artifact ควรใส่ไม้และไฟฟ้าแบบบังคับสำหรับห้อง1และห้อง2ครับห้อง3ไม่เป็นไร ส่วนคนที่ damage ถึงอยู่แล้วคุณจะเล่นอะไรก็เล่นแค่ไปทำเรื่อง pack check อย่างที่ผมคุยไว้นั่นเองเพราะห้องเนี้ยยังไงก็ผ่านมันง่ายครับส่วนห้อง3วิธีการที่เล่นให้ง่ายให้ดีก็คือคุณจะเป็นต้องเฉลี่ยเลือดมอนจากวิธีที่ผมแนะนำไปนั่นแหละก็คือพยายามตีที่ตัวไฟฟ้าแล้วย้าย damage หนักๆไปใส่ตัวน้ำแข็งเพื่อที่ damage ของเราจะได้กระจายไปหาทั้ง2ตัวได้พอๆกันเพราะเดี๋ยวน้ำแข็งมันชอบแว้นมาหาคุณเองอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจทำ damage ใส่ตัวไหนเป็นหลักในช่วงนั้นๆมากกว่าห้องล่างเนี่ยผมขออนุญาตไม่ให้ทีมแม่งเล่นได้หมดเลย easy มากครับใครที่วิตกกังวลกับรอบก่อนๆหน้านี้รอบนี้มันโอเคขึ้นแล้วครับกลับมาเข้าบ้านผมกันนะครับผมเหงาส่วนร่างมืดตอนนี้ช่องผมกลับมาทำแล้วนะครับเพราะว่าทีมงานร่างมืดของผมตอนนี้ว่างกันแล้วก็เลยกลับมารับคิวใน Discord แล้วเหมือนเดิมใคร อยากจะเข้ามาให้ช่วยเล่นเนี่ยจะมีการเปิดรับคิวเป็นรอบๆซึ่งรอบล่าสุดปิดรับไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็คงเคลียร์ ID กันหมดแล้วแหละเพราะว่ารับมาแค่30 ID จะมีลิงก์อยู่ที่ description นะครับว่า Discord ไหนเข้าไปแล้วก็ดูที่ห้องลงคิวล่างมืดจริงๆเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับว่าห้องที่เอาไว้พูดคุยลงคิวล่างมืดเป็นยังไงแต่คุณเข้าห้องนั้นไปแล้วก็อ่านปักหมุดด้วยนะครับมันมีกฎมีกติกาอยู่ว่าทำยังไงแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีไม่จำเป็นต้องเป็น member ไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้นแค่เข้ามาใน Discord แล้วอ่านกฎแล้วก็ทำตามกฎรอประกาศแล้วคุณก็ทำตามกฎแล้วก็ Easy Game Easy Life เดี๋ยวผมเล่นให้ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายกด sub ด้วยนะ